นี่เป็นมืออาชีพ
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด
เรื่อง
ต้องใคร
หวานเสร็จนี่ ถ้าหวานไม่ดีก็ขึ้นเป็นจุ่มเลยนะเป็นกอใครกอมันต้องอาศัยฝีมือนิดนึง
เฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้
มือใหม่แต่คนนี้มืออาชีพคนนู้นมือสมัครเล่น ไม่ได้เข้าที่เข้าทาง รู้สึกว่าจะแสบตา
เพียงแค่ใจของใครสักคนที่พอจะรู้
มืออาชีพ เยี่ยม
ในวันที่มันเหนื่อย ไม่ใช่ใครที่คอยเหยียบซ้ำในช่วงเวลาที่ฉันนั้นล้มลง ที่ฉันนั้นล้มลง แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในและยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้
เครื่องดูลมดู จำนวนดูอะ
เครื่องมันพุ่งแล้ว ใช่
เปิดแรงลมไม่พอมันก็เอ้า ปีนี้ มันเข้ามันออกมาแล้วเนี่ย ออกมาขึ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยว เอ๊ะ
นี่เป็นบ่อน้ำ เอาไว้เพื่อ การเกษตร ลึกมากนะครับนี่ประมาณ30 เมตรได้เนี่ย ตกลงไป ทำให้ ตายได้ถ้าตกลงไป
ใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะมันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร
ข้าวทุกเม็ด ก็จะได้มาก็ต้อง เหน็ดเหนื่อย นี่เป็นจุดเริ่มต้นของข้าว ที่ทุกคน เอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดก ในจุดเริ่มต้น นี่ เป็นร่องรอยของความ เหนื่อยยาก นี่เป็นรอยเท้า ก้าวไป เต็มก้าวนะ พูดง่ายๆพอหว่านเสร็จก็จะเป็นอย่างงู้น เขียวๆ
แต่จะอยู่ที่ตรงไหน ก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึก
อันนี้เป็นรูซึ่ง หลายคนอาจจะไม่รู้ นี่เป็นร่องรอย หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นรูอะไร ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน
นี่เป็นมืออาชีพ การก้าวจังหวะ รู้ได้ว่า มืออาชีพโดยแท้จริง
แล้วจะไม่มีใครมาคอยตัดสินเพียงเพราะว่ามันต่างบนเส้นทางที่ดูสับสนจะทำอะไรสุดท้ายก็โดนด่าแล้วจะไม่มีใครมาคอยตัดสินเพียงเพราะว่ามันต่างบนเส้นทางที่ดูสับสนจะทำอะไรสุดท้ายก็โดนด่าบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมี